เก็บลูกสนุกอยู่หลุมเจ็ด
เอาลง
อันนี้ไม่ลงก็เลิกเลยนะ
นะครับเอาอันนี้มาจ่อเลยนะฮะโอ้โหเอาซะ
เหลือยี่สิบเจ็ด
สมั่งนะฮะสมั่งนะฮะ อืม
รับมายี่สิบเจ็ดแต้ม
ปกติการเล่นสนุกเกอร์ของเด็กเยาวชนของเรานะก็จะเล่นกันใต้ดินนะก็คือ หลบพ่อหลบแม่หลบผู้ปกครองนะฮะโกหกมั่งนะมาเล่น ก็เล่นไปก็เมาไปบางทีบางคนนะ โอ้โห
รับมายี่สิบแปด
แต่การแข่งขันสนุกเกอร์ของทาง ธรรมนำชีวิตนะฮะ ก็เป็นการคัดเลือก ผู้ที่สมัครใจ โอ้โหนะครับ
รับมา
สมัครใจที่จะ เล่นเป็นอาชีพนะฮะแข่งขันเพื่อที่จะชิงเงินรางวัล นะฮะ
รับมาสามสิบแต้ม
งานนี้ นะฮะ รักเมืองอ่างทองต้องเจอกับจรชาติชายแน่นอนเลยนะฮะวันนี้ ผู้แข่ง